ตอนนี้เฮ็ดอันใดก่อนนี่
นี่ว่าสิมาชำ ชำกิ่งหน่อไร่
หน่อไร่
หน่อไร่ เออนี่กิ่งหน่อไร่หลังจากที่เราอั่น เราเอาไอ้เขาเอิ้นอิหยังล่ะภาษา เขาเอิ้นว่าอั่นที่หลังจากเขาเฮ็ดเฮ็ดให้มันมีรากอากาศแล้วพอดีมันกำลังเกิดรากอากาศ ก็ไปสิเอาไปปักชำ ชำลงถุงแต่ว่าบัดนี้เราต้องแช่ก่อน ต้อง
อันเจ้าถามหมู่เพิ่นคักแล้วติว่าเอาเอาแบบใดจั่งใด
เออแบบนี้ล่ะ
เอาแบบนี้
ในเอ่อสมาคมไผ่แห่งประเทศไทยพู้นเด้
อืม
อืม เอา
เจ้าเลยมื้อนี้เลยสิทดลองเบิ่ง
เริ่มทดลองเบิ่ง
<laughs>
เอ่อบัดนี้น้ำยาเร่งรากก็มีน้ำนิดหน่อยน้ำยาเร่งรากเขา เอ่อแช่ไว้จัก สองสามมื้อ
ตัวนี้
อืม
จะต้องแช่ไว้สองสามมื้อก่อน
อืมนี่คือเอาลงถุง
อืม
เอาลงถุงผสมน้ำไว้น้ำยาเร่งราก
อันนี้อัน อันหน่อได้จากกอกอไร่เรากอเดียวที่มันขึ้นได้
อืม เออซื้อมาหกร้อยปีกาย
<laughs> ซื้อมาตั้งหลาย มาปลูก มาปลูก
บัดนี้มันบ่เกิดเออมันบ่ติด
มันบ่ติด
บัดนี้เออเราตัดมัน
ได้แค่กอเดียว
ได้แค่กอเดียว บัดเราก็บ่เป็นหยังได้มาส่ำนี้ก็เอานี่ล่ะขยาย
เออก็พอดีได้ถือโอกาสทดลองเบิ่งเนาะ
อืม จะเอาไปปลูกอยู่สวนไผ่ บ้านไผ่ครับ
เออให้มันได้อยู่นี่ซะก่อน
อืมบ่สิเอาไปปลูกอยู่สวนไผ่บ้านไผ่ฮะ บ้านไผ่
เออ
อืมตัด
ตัดตามข้อติ
ตัดตามขอ ขอจั่งซี้
ตัดใต้ ใต้ข้อมันใต้ประมาณนั้นติ
อืมประมาณนี้
อืม
ประหยัดเงินไปได้หลายเดะนี่ประหยัด
สอง เอากิ่งเดียวได้สองข้อแล้ว
อืม
เอาซุมหมู่นั้นสิเอาอีกอยู่ตินั่น
เอาเบิดพู้นแล้วเนาะฮอดพู้นแล้วเนาะ
เอาคือดีแท้
อืม
โอ
อืม้ ขยาย ขยายเรื่องรางนี่มันเกิดรากอากาศแล้ว
ไสเบิ่งลักษณะรากอากาศมันเป็นจั่งใด
นี่เด้นี่เด้นี่เด้มันออกนี่เด้ นี่มันออกนี่
เดี๋ยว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 โฟกัสภาพ
โอ้มัน มันออกอยู่นำนี่นี่ก็ยังสิจั่งซี้มันออกแล้ว นี่ มันนี่มันออกแล้ว
อืม
นี่สิเฮ็ดให้มันได้เดี๋ยวไปปลูกสวนไผ่สิเฮ็ดสวนไผ่อยู่บ้านไผ่
เออ
เพราะว่าอยู่แถวนี้มันบ่อึด
เออ
ขายบ่ออกหน่อไม้ขายบ่ออก
เอ้ย อย่าว่าเด้อ หน่อไร่บ่คู่กันเด้อ
นี่หน่อไร่ครับ
หน่อนางดิน
นี่ล่ะหน่อนางดินดีเบตอยู่แถวบ้านไผ่
<laughs>
มีหลายสายพันธุ์
หน่อนางดินมักแท้
อืม นี่ก็เดี๋ยวบงหวานมาอีก
เออ นี่แหละติ ได้ได้เท่าใด อันง่าเดียวเจ้าได้จักข้อ
หนึ่ง หนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ดได้เจ็ดข้อ
ได้เจ็ดข้อเออ
ได้หลายอยู่เดี๋ยวคราวเดียว
ให้ได้เด้อเฮ็ดให้ได้
อืม